สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 795 795 ส้มใส่ตัวเลขรหัส 795 ไว้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือ LINE ID มีตัวแอดนำหน้า แล้วก็ VIPA วิภาเป็นตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษแอดเบอร์ไม่ได้ แต่ถ้าไม่สะดวกไลน์คุณแม่โทรมาสั่งก็ได้ที่เบอร์โทร 2 เบอร์ด้านบนขวามือนี้ค่ะ รหัส 795 ค่ะ มาพร้อมกับเสื้องานลีนิน มากับงานเสื้อลีนินสลาฟนะคะ คอปกเชิ้ตผ่าติดกระดุมหน้าวันนี้มาให้เลือกถึง 10 สี และแน่นอนสีเปิดคลิปวันนี้ค่ะ ก็เป็นสีที่ ครั้งหลายเดือนที่ผ่านมาตัวเนี้ยหนูเก็บไปใส่เอง แล้วก็มีลูกค้าถามหาว่าทำไมไม่มีลายนี้มาขาย เพราะว่าส้มใส่โชว์ลายเนี้ยแล้วก็คือแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็แปะรูปไปให้เดี๋ยวแปะรูปให้อีกรอบนึงนะคะ เป็นลายที่หนูมีแล้วก็รอบที่แล้วคือลายนี้เขาไม่ได้มาเติมนะคะลายนี้ไม่มีนะคะ แต่รอบนี้มาเติมแล้วค่ะสำหรับคนที่อยากได้ลายเดียวกับหนูนะคะลายนี้สวยมากแล้วก็เป็นสลาฟที่ถูกต้องสลาฟใครบอกว่าสลาฟต้องสีอ่อนสีพาสเทลสีหวานถ้าใครชอบลายนี้มาเติมให้แล้วค่ะ แต่ว่าแต่ละลายก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่สนใจถูกใจก็รีบไลน์มาสั่งโทรมาสั่งเพราะว่าสต็อกก็คือมีไม่ได้เยอะจริงๆช่วงนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีลายอื่นๆมาให้เลือกถึง 10 สีรวมถึงแบบว่าพวกสีเข้มๆด้วยนะเบราวค่ะ ก็ยังคงมีแบบว่าความแบบสลาฟเนาะสีอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยมีค่ะ แล้วก็มีสีเข้มๆด้วยสีเข้มใส่กางเกงสีพื้นสีขาวแล้วสวยมากนี่เดี๋ยวทาบให้ดูนะคะวันนี้มีมาให้เลือกแบบหลากหลายเฉดเลยค่ะหรือนี้ อันนี้ก็น่ารักเนาะ อยู่ด้วยกันหน่อยเนาะอันนี้เดี๋ยวมันจะหายกันเนาะนี่นะคะแบบว่าสลาฟนะคะ สีแบบว่าสีดั้งเดิมเนาะสีแบบ basic basic พาสเทลก็มีหรือนี่เลยนะคะ อยู่กันให้ครบให้จบนะคะ วันนี้มีมาให้เลือก 10 สี 10 ลายเลยค่ะ บอกไซส์ก่อนนะคะ ช่วงอันนี้เป็นงาน free size เป็นงาน free size ก็คือมีเพียงไซส์เดียวเท่านั้น free size ก็คือทุกคนใส่ได้ถ้าอกไม่เกินไซส์เสื้อนะคะ ตัวนี้ค่ะตัวนี้เป็นงาน free size อกเสื้อ 42 นิ้วค่ะ อกเสื้อ 42 ขอคุณแม่อกจริงตั้งแต่เท่าไหร่ก็ได้ไปจนถึงไม่เกิน 40 นิ้วใส่ได้ค่ะ ราคาให้เท่าเดิมไม่แพงอยู่ที่ 469 บาท 469 บาท ถ้าโอนชำระส้มจะส่งให้ฟรีค่ะ เก็บปลายทางบวก 50 บาทค่ะปลายทางบวก 50 บาท อันนี้เป็นถือว่าเก็บปลายทางถือเป็นเหมาจ่ายละกัน ก็คือกี่ตัวก็ได้ ก็คือพวกเซรั่มถ้าคุณแม่ชอบ 2 ตัว 3 ตัวอะไรเงี้ยก็ซื้อไปเลยทีเดียวนะคะ ค่าส่งเก็บปลายทางจะได้คุ้ม อันนี้เก็บปลายทางหนูไม่บวกเพิ่มให้นะ ก็คือเหมาจ่าย 50 บาท คุณแม่ถูกใจสัก3สีอย่างเงี้ย ก็คือรู้ไซส์รู้ผ้ากันอยู่แล้วเนี่ยเอาไปเลย3สี4สีค่าเก็บปลายทางรอบเดียวคุ้มค่ะ รุ่นนี้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ค่ะ ของเราจะเป็นเนื้อผ้าลินินสลาฟนะคะ ก็ไม่มันจะมีลินินเองมันจะมีหลายประเภทเนาะก็จะบางทีก็จะเป็นลินินญี่ปุ่นเนาะอาจจะเป็นแบบลินินพรีเมียมที่เราขายกันหรือว่าลินินไทยค่ะใครชอบเนื้อแน่นๆอะไรเงี้ยเป็นลินินไทยลายปักอะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าอันเนี้ยลินินสลาฟเขาก็จะเป็นลินินอีกประเภทหนึ่งที่มันมีความนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแล้วก็ใส่สบายไม่ร้อนเห็นเส้นใยผ้าชัด นี่ค่ะเนื้อเขานุ่มนิ่มใส่สบายก็คือตามสไตล์รีนินนะคะ แต่ว่าอันนี้รีดง่ายด้วยนะคะ น้องจะเห็นเส้นใยผ้าชัดๆแบบนี้นี่เลยนะคะ เอาเท่าที่กล้องมันไปไหวให้ที่กล้องมันเห็นเนาะแล้วก็คือแบบอันเนี้ยรีดง่ายก็คือส้มรีดทับๆก่อนมาถ่ายรีดแบบทับๆๆมันก็เรียบแล้วแต่ถามว่ายับยากไหมก็ถ้าขยำมันก็คงจะยับนะคะ แต่ก็คือเนื้อเนี้ยบอกเลยว่าดูแลสางง่ายรีดง่ายและใส่สบายมากคุณแม่ใส่ได้หลายโอกาสด้วยอย่างที่บอกไปก็คือ หนูชอบเป็นแม่ค้าคู่กับการมูชอบไปวัดส้มชอบไปขอยอดขออะไรอย่างเงี้ยไปบ่อยแล้วก็เป็นอะไรที่เรียบร้อยสุภาพแล้วก็คือยังคงน่ารักอยู่หนูเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวที่หนูหยิบใส่บ่อยมากหนูเก็บไปเองหลายสีแม่เองแล้วก็แบบคนแบบ ญาติๆอะไรเงี้ยก็คือแจกจ่ายเก็บไปเองหลายสีใส่สบายค่ะแล้วก็คือมันไม่ร้อนเนาะยิ่งช่วงนี้หน้าฝนแล้วยิ่งใส่สบายก็แบบไม่ร้อนเลยนะคะ ไปอยู่ที่ที่ไม่มีแอร์คุณแม่ใส่ได้สบายอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยถามว่าสุภาพเรียบร้อยคือแบบ ไม่ต้องให้อธิบายเลยคุณแม่ไปกินข้าวไปห้างไปอะไรหยิบใส่ได้ทุกโอกาสถามว่าทำงานได้ไหมทำงานได้ด้วยค่ะเป็นงานคอมีปกแล้วก็แขนสั้นผ่าหน้าเรียบร้อยเนาะแบบแล้วก็เป็นแบบที่คลาสสิกตลอดกาลคุณแม่ขาตัวนี้ไม่มีเอาเชิ้ตปกเชิ้ตปกเชิ้ตผ่าหน้าแขนสั้นอะไรเงี้ยไม่มีเอาใส่ได้ตลอดนะคะเนื้อผ้าสวยแล้วก็ลายที่คัดมาให้รอบนี้ลายสวยด้วยนะคะเริ่มเลยคุณแม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะอ่ะรู้จักเนื้อผ้าแล้วรู้ราคาแล้วรู้ไซส์แล้วเดี๋ยวส้มใส่รายละเอียดไว้ให้ต่อทางคลิปค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าสนใจสั่งตัวที่ต้องการได้เลยคุณแม่เพื่อไม่เป็นการลืมนะหนูเข้าใจเลยบางทีจะดูอะไรเยอะแล้วมันลืมจดไว้ก่อนเลยค่ะบางทีเราดู14เนาะอ่ะอันนี้จะเป็นตัวที่1นะคะลายนี้เดี๋ยวส้มใส่รูปเดี่ยวไว้ด้วยสำหรับคนที่มองไม่ชัดเนาะตัวนี้ตัวที่1ค่ะ ตัวที่1ค่ะสีเขาจะเป็นสีออกขาวครีมครีมมันจะไม่ใช่ขาวจั๊วหรือขาวโอโมนะคะมันจะเป็นสีแบบขาวครีมครีมนัวนัวเนาะอันนี้สีที่1ลายที่1ค่ะสีที่1ลายที่1สต็อกมีไม่เยอะนะคะและก็ส่วนมากตัวที่1จะขายดีสุดเพราะฉะนั้นใครชอบคุณแม่จดเลยเลยรีบโทรมาสั่งลายมาสั่งนะคะตัวที่1อ่ะด้านหลังค่ะตัวที่1ค่ะ ตัวที่1ค่ะ ต่อมาเป็นตัวที่2ค่ะเนื่องจากว่าเรามีถึง10รายเนาะจะไปเร็วนิดนึงนะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่2ค่ะพื้นจะเป็นสีขาวครีมเหมือนเดิมสีขาวออกครีมครีมแต่ตัวนี้จะสว่างกว่าตัวเมื่อกี้เมื่อกี้จะสีเหลืองแบบครีมเหลืองเลยนัวเนาะอันนี้จะเป็นขาวนะคะเป็นขาวครีมครีมขาวแบบ off-white แล้วก็จะเป็นลายดอกไม้เล็กๆแบบนี้อันนี้ก็น่ารักนะคะใครชอบโทนสีอ่อนสีหวานสีพาสเทลอะไรเงี้ยที่หยิบใส่ง่ายๆแล้วก็น่าจะทุกคนทุกเฉดผิวใส่ได้ด้วยนะคะบางที อยากสีอ่อนๆเนาะ match ง่ายหยิบง่ายใส่ง่ายใส่ได้แบบหยิบคิดอะไรไม่ออกก็หยิบสีประมาณเนี้ยใส่ง่ายนะคะถ้าถูกใจตัวนี้สั่งตัวที่2ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่3ค่ะ ตัวที่3นะคะ ส้มไล่โทนสีให้เนาะสำหรับคนที่แบบอยากได้โทนสีสีสันนิดนึงเดี๋ยวส้มไล่ไปตอนท้ายนะคะ ตอนนี้ก็คือขอไล่สีอ่อนไปนิดนึงนะคะ อันนี้ยังคงอยู่กับพื้นสีขาวค่ะ เป็นประมาณขาว off-white ขาวครีมนิดนึงอะขาว off-white ประมาณนั้นนะคะ ต่างกันตรงลายค่ะ เมื่อกี้ลายดอกเล็กๆเนาะ แต่ว่ามันเป็นโทนสีส้มนะคะ เมื่อกี้กอคลิปกลับไปดูได้นะ ส่วนตัวนี้ค่ะ มันจะมีโทนแบบว่าสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะ อันนี้ก็คือจะเป็นลายแบบใส่ง่ายเหมือนกันนะคะ สีไม่ถามว่าฉูดฉาดไหม มันมีสีสัน colorful แต่ว่าคือมันดูไม่ได้สีแรงไม่ได้สีแป๊ดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่หยิบใส่ง่ายคุณแม่แล้วก็สวยแล้วก็ดูดีค่ะ อันนี้จะเป็นตัวที่3นะคะ ลายที่4ค่ะ อันนี้สีจริงตะมุตะมิน่ารักมากนะคะ เพราะว่าพื้นเขาจะเป็นสีชมพูนูดชมพูอ่อนชมพูแบบชมพูอ่อนๆอ่ะ แล้วคือแบบสีนี่ลายนะคะ มันจะมีความแบบสีพาสเทลลายพาสเทลนะคะ อันนี้หวานมากก็คือเป็นโทนสีเฉดใหม่เนาะ ถ้าใครชอบค่ะ อันนี้สั่งลายที่4นะคะ น่ารักสุดๆ สีหวานมาก สั่งลายที่4นะคะ ตัวนี้จะเป็นพื้นชมพู แต่ว่าไม่ใช่ชมพูแป๊ชมพูเข้มเนาะ เป็นชมพูหวานๆ ชมพูนมๆนะคะ นี่ ลายค่ะ ลายที่4นะคะ มาจะเป็นลายที่5ค่ะ อันนี้เพิ่มความสีสันขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่าสีมันจะเข้มขึ้นนะคะ แต่ว่าพื้นเขาแบบมันก็คือยังมีแค่2สีนะคะ มันก็คือแบบสีเข้มกับสีอ่อนเนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ แถมลายยังเก๋ไก๋ต่างหาก อันนี้จะเป็นลายดอกใหญ่บ้างแหละ ใครที่แบบอยากได้ความสีใสขึ้น สีสดใสขึ้นมานิดนึงนะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่5ค่ะ ซึ่งตัวที่5เขาจะมีลายนี้จะมี2สี จะมีสีนี้กับสีนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวต่อไปเป็นตัวที่6ให้นะคะน่ารัก ตัวที่5ขอเนี้ยติดไมค์คุณแม่ค่ะ พื้นจะเป็นสีขาวครีมนะคะ ก็พื้นจะเป็นสีขาวครีม แล้วก็มีลายดอกสีส้มกับสีส้มเข้มกับส้มอ่อนเนาะ สีส้มแดงแหละ มันเป็นส้มแดงๆนะคะ อ่ะ สีประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็สวยน่ารักนะคะ สีแดง สีไม่ใช่สีแดง สีส้มเข้มกับส้มอ่อน มันส้มออกแดงๆอ่ะ ประมาณนี้นี่ค่ะ ต่อมาเป็นตัวที่6ค่ะ ตัวที่6ลายเดียวกับเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้จะเป็นโทนฟ้าบ้างนะคะ ก็จะมีฟ้าเข้มฟ้าอ่อน แล้วก็พื้นสีครีมเหมือนกันค่ะ ส้มยืนให้ดูลายนะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ลายดอกใหญ่ แล้วก็มีแค่2สีทูโทนเก๋ๆแบบนี้นะคะ แต่ยังไม่กล้าแดงอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่กล้าส้มเข้มแดง ยังไม่กล้าสีเมื่อกี้อะไรเงี้ย ก็ลองฟ้าก็ได้ค่ะ แต่บอกเลยว่าสีมันไม่ได้น่ากลัวคุณแม่ค่ะ เมื่อกี้สีส้มแดง เมื่อกี้สีแดง สีอะไรนะ สีส้ม มันไม่ใช่แดงสดนะคะ มันสีมันก็นัวสวยอยู่เก๋ไก๋นะ ถ้าเกิดว่ามีโทนสีพาสเทลเยอะแล้วอะไรเงี้ย อยากได้โทนสีนี้ก็เชียร์เป็นลายนี้นะ ลายนี้ค่ะมีสีฟ้า ถ้าเกิดชอบฟ้าคุณแม่สั่งตัวที่6นะคะสำหรับตัวที่6ค่ะ ที่ 7 ค่ะค้นพบแล้วว่าลายนี้มันสวยมาก ตอนแรกอะหนูก็ไม่กล้าแหละ เพราะว่าแบบมันเป็นโทนสีเข้มกลัวคุณแม่ไม่ชอบกัน แต่ว่าคุณแม่ดู ฮาดา นุ่มนิ่มใส่สบายไม่ใช่แบบมันไม่ใช่เนื้อ cotton นะคะ อันนี้คือเนื้อลินินสลาฟที่มันสีสันน่ารักมากนะคะ match กับกางเกงขาวนะคะนี่ เอ้ยดูสีสวยมาก อันนี้จะเป็นโทนเขียวนะคะมันจะมีแบบหลายเฉดในนี้อะแล้วดูลาย น่ารักมากนะคะ มี2สีนะ ลายนี้มี2สี อันนี้เดี๋ยวจะไปใส่ให้ดูนี่ อันนี้ก็น่ารัก แต่ว่านี่เลยนะคะอ่ะสต็อกมันก็ไม่ได้มีเยอะต่างกันคุณแม่คะเชียร์เยอะเดี๋ยวก็สีนี้หมดอีกอ่ะตัวนี้นะคะ ถ้าถูกใจสต็อกมีไม่ได้เยอะคุณแม่รีบสั่งเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นลายที่ 7 นะคะ ลายใหม่แบบใหม่เลย ปกติหนูจะชอบเอาสีโทนแบบอ่อนหวานโทนพาสเทลมา แต่อันนี้เป็นรอบแรกที่เอาสลับสีเข้มมาเป็นยังไง ตัวที่ 7 นะคะ ที่ 8 ค่ะ ตัวที่ 8 ลายเดียวกับเมื่อกี้เลย แต่ว่าอันนี้ เขาเรียกอะไรอะ ชมพูแดง อ่ะสีโทนนั้นแหละประมาณชมพูแดงอะไรประมาณนี้นะคะลายเดียวกันแต่ว่าเป็นสีโทนนี้โทนชมพูแดงคุณแม่ค่ะ อันนี้ก็แบบสดใสเนาะ match กับกางเกงโทนครีมนี่ค่ะ ก็จะเป็นลุคนี้ match ดำก็คือหนูว่า match เทาก็สวย match น้ำตาลแบบน้ำตาลโกโก้อะไรอย่างเงี้ยยังเข้าเลยนะคะ ถ้าถูกใจลายนี้ค่ะ สีนี้สั่งตัวที่ 8 นะคะ สั่งตัวที่ 8แต่งหน้าง่ายด้วยนะคะสำหรับสีนี้นะคุณแม่ทาปากที่เรามีกันนะชมพูแดงอะไรได้หมดเลยนะคะ สีนี้ค่ะ สั่งตัวที่ 8 นะคะ ไซส์เป็น free size อกเสื้อ 42 เนาะราคา 469 บาท ได้ลินินสราฟค่ะ คุณแม่ค่ะลินินสราฟนะคะ คอปกเชิ้ตผ่าติดกระดุมหน้าแบบนี้ทำงานใส่ทำงานได้คุณแม่ค่ะ อันนี้เก๋ด้วยนะคะ พวกนี้ลายพวกนี้ใส่ทำงานได้นะ เก๋ด้วยนี่นะคะ ตัวที่ 8 ค่ะ ที่ 9 ค่ะ ลายที่ 9 วนกลับมากับโทนสีอ่อนบ้างอ่ะอันนี้นะคะยังอยู่กับโทนสีพาสเทลสีอ่อนเนาะสีพื้นสีเสื้อจะเป็นโทนสีขาวครีมขาว off-white นะคะ แล้วก็เป็นลายดอกไม้ลายดอกใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้สต็อกมีน้อยมาก หนูก็เลยใส่มาเป็นตัวสุดท้ายเนาะตัวที่ 9 นะคะ ถ้าถูกใจคุณแม่ค่ะอ่ะลายนี้นะคะ ตัวที่ 9 ค่ะ สีมันน่ารักก็อีตรงดอกใหญ่สีชมพูได้เลยอ่ะตัวที่ 9 ค่ะ ตัวที่ 10 ค่ะ ตัวที่ 10 นะคะ พื้นจะเป็นโทนสีเหลืองนะคะ โทนสีเหลืองแล้วก็ดอกใหญ่ดอกแบบใหญ่ๆ แต่ว่าเป็นโทนสีแบบขาวๆครีมๆและเกสรสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งที่คุมโทนไม่ได้แบบ ไม่ได้มีหลายสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใส่กางเกงขาวกางเกงครีมบอกเลยว่าสวยนะคะ อันนี้ตัวที่ 10 นะ ขออนุญาตปิดไมค์ตัวที่ 10 นะคะส้มจีนให้ดูสี เนี่ยคุณแม่แล้วน้องไม่สวยตรงไหนนะคะราคาแค่แบบ 469 บาทเท่านั้น ส่งฟรีด้วยนะ ส่งฟรีด้วยนะคะ ปกติแบบเขาบวกกัน 50 บาทเนาะ50 บาทนะคะ ค่าส่งแต่ว่าเนี่ยหนูไม่เก็บนะคะ ไม่เก็บเอาแค่นี้พอ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเก็บปลายทางสำหรับรุ่นนี้สำหรับรหัสนี้ค่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่อยากได้ 3 ตัวอะไรอย่างเงี้ย4ตัวซื้อครั้งเดียวกันค่าส่งเก็บปลายทางหนูเหมาจ่ายให้แค่ 50 เหมือนกันไม่บวกเพิ่มค่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ 10 ค่ะ สต็อกมีน้อยก็เลยเอาไว้รหัสท้ายๆเนาะอ่ะตัวนี้นะคะน่ารักมาก ใส่ไปเทิงไปเที่ยวบอกเลยว่าสวยถ่ายรูปก็ขึ้นผ้าเนื้อผ้าก็สวยนะคะ ตัวนี้ตัวที่ 10 ค่ะ ครบแล้วนะคะทั้ง 10 ตัวนะคะ จริงๆก็คือถ้าชูมันจะเร็วเนาะแต่ว่าเปลี่ยนให้ดูไปเลยดีกว่านะคะ คุณแม่จะได้จินตนาการออกว่าใส่กับตัวแล้ว สีมันจะประมาณไหนบอกเลยว่าคัดมาแล้วคุณแม่ค่ะร้านแบบผ้าแบบมีเป็นร้อยลายหนูคัดมาให้แล้วว่าเอา10สีนี้แหละมันน่ารักนะคะ ก็ถ้าถูกใจนะคะ ช่องทางต่อลูกค้าใหม่ค่ะหนูใส่ช่องทางไอต่อ LINE ID แล้วก็เบอร์โทรไว้ด้านบนขวามือนี้นะคะ นี่ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ